เพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทางด้วย ลูกปืนล้อหลัง JTEKT KOYO รุ่น 24HS สำหรับ VIOS ปี 2007-2012 และ YARIS ปี 2006-2012 โดยรุ่นนี้มี ABS ดุมล้อหลัง ผลิตจาก JTEKT KOYO Japan ชิ้นส่วนคุณภาพสูง ที่ออกแบบมาเพื่อ Toyota Vios และ YARIS โดยเฉพาะ เป็นชิ้นส่วนที่จัดส่งให้ Toyota โดยตรง มั่นใจในคุณภาพ มีคุณสมบัติหลักคือ เข้ากันได้อย่างลงตัวกับ Toyota Vios ปี 2007-2012 และ Toyota Yaris ปี 2006-2012 ที่มีระบบ ABS คุณภาพระดับ OEM จาก JTEKT KOYO Japan ติดตั้งง่าย ใช้ได้ทั้งล้อซ้ายและขวา เลือกลูกปืนล้อหลังคุณภาพสูงจาก JTEKT KOYO Japan ให้ทุกการเดินทางของคุณราบรื่นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Sinmunkongbearings ครบทุกความต้องการเรื่องตลับลูกปืน ทักเลย